ดวงประจำวันที่ 28 มกราคม พุทธศักราช 2566 ครับเส้นทางดวงดีแบบนี้มั่นคงแบบนี้เปลี่ยนแปลงแบบนี้นะครับมีแต่ดีรุ่งเรืองก้าวหน้ามั่นคงร่ำรวยทรัพย์สินรายได้กำลังจะหมุนเข้ามาจำนวนมากๆด้วยนะครับซึ่งจะเป็นดวงของพี่น้องที่เกิดในวันใดบ้างไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 28 มกราคม พุทธศักราช 2566 เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID ไลน์ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ 081-697-1645 นะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคน แต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไรเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่า ทิศทางแนวทางของชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะมีหรือไม่มาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ วันนี้พี่น้องชาววันอาทิตย์จะมีเส้นทางดวงเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนา โอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้เส้นทางดวงดีขึ้นนะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนแปลง หน้าที่การงานที่เติบโตมั่นคงขึ้นมีโอกาสที่จะได้อสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น The World นะครับเป็นโลกใบใหม่บรรยากาศใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่จะหมุนเข้ามา ในวงจรชีวิตของ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับคนที่รอคอยโอกาสในรูปแบบนี้นะครับการงานการเงินความรัก มีโอกาสจะสมหวังนะครับนอกจากนี้ท่านที่เจอปัญหาเจออุปสรรคเจอสถานการณ์ที่ไม่ใคร่ดี ท่านมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงจากจุดนั้นไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้นะครับการงานจะดีขึ้นมีงานเข้ามาไม่ว่าจะเป็นงานประจำที่มีความมั่นคงเปลี่ยนแปลงดีขึ้นการงานส่วนตัวอาชีพอิสระ เริ่มดีขึ้นนะครับโอกาสของการเงินก็จะมีเงินหมุนเข้ามาตลอดในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับรวมทั้งสิ่งที่ดีๆในวงจรชีวิตนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น8ไม้เท้านะครับนี่คือโอกาสของการงานด้วยนะครับและโอกาสของอสังหาริมทรัพย์ด้วย พี่น้องชาววันอาทิตย์มีโอกาสที่จะขยายงานสร้างงานใหม่ๆเข้ามาหรือไม่ก็จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสร้างโอกาสใหม่ๆบางคนก็จะปรับปรุงที่อยู่อาศัยปรับปรุงที่ดินที่สวนไร่นาให้มี เปลี่ยนแปลงไปแล้วดีขึ้นนะครับหรือไม่บางคนก็มีโอกาสที่จะได้อสังหาริมทรัพย์เข้ามาในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น7ไม้เท้านะครับนี่คือโอกาสในสนามการแข่งขันด้วยนะครับการงานของท่านแม้ว่าท่านจะมีคู่แข่งมีคนที่เข้ามา แข่งขันกันเยอะๆนะครับท่านยังมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จนะครับผ่านการคัดเลือกผ่านกฎเกณฑ์ผ่านกติกาอะไรบางอย่างเข้ามาแล้วก็มีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชีวิตสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็น4ดาบนะครับเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ที่กำลังมีปัญหาสุขภาพอยู่นะครับท่านมีโอกาสที่จะคลี่คลายปัญหาและก็แก้ไขปัญหาได้และมีโอกาสที่จะฟื้นฟูสุขภาพให้กลับไปสู่ความแข็งแรงได้นะครับส่วนนี้ก็ต้องอดทนใจเย็นๆนิดหนึ่งนะครับมีโอกาสที่จะฟื้นฟูกลับมาแข็งแรงได้ในเร็วๆนี้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสใหม่ๆ ในเส้นทางของการงานการเงินรวมทั้งความรักแนวทางชีวิตด้วยนะครับมีงานเข้ามาตลอดเปลี่ยนแปลงงานดีขึ้นคนที่รอคอยงานจะได้งานทำนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะครับโอกาสต่างๆยังตามมาด้วยเรื่องของทรัพย์สินรายได้มีทิศทางที่ดีขึ้นในการที่จะได้พัฒนาที่อยู่ที่อาศัยได้บ้านได้ที่ดินเข้ามาในช่วงเวลานี้รวมทั้งเมื่อลงสนามการแข่งขันใดๆท่านมีโอกาสที่จะเป็นผู้ได้รับความสำเร็จนะครับส่วนเรื่องของสุขภาพก็อยู่ในช่วงเวลาของการฟื้นฟูสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้มีการเดินทางนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงานด้วยคือชีวิตต้องเดินไปข้างหน้าแล้วโอกาสของท่านจึงจะได้รับความสำเร็จนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะมีอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นอัศวินดาบ อัศวินดาบคือชีวิตต้องสู้นะครับไม่ใช่อยู่เฉยๆแล้วจะประสบความสำเร็จนะครับต้องเดินหน้าต่อไปต้องมีงานใหม่ๆเข้ามาต้องสะสางงานเดิมมีปัญหาต้องแก้ไขจัดการได้เหล่านี้ล้วนต้องใช้ความสามารถประสบการณ์ชีวิตและก็ความเข้มแข็งของพี่น้องชาววันจันทร์เป็นองค์ประกอบสำคัญนะครับท่านอาจจะต้องเดินทางออกต่างจังหวัดไปทำงานแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยหรือไม่ก็บางคนอาจจะมีการย้ายที่ทำงานย้ายที่อยู่อาศัยเข้ามาในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็นเด็กถือไม้เท้านะครับนี่ก็เป็นเรื่องของหน้าที่การงานเช่นเดียวกันนะครับแต่อาจจะเชื่อมโยงไปถึงลูกหลานลูกน้อง ตามบทบาทตามหน้าที่ของท่านนะครับคนที่เป็นพ่อแม่ก็จะมีเรื่องของลูกหลานๆให้ท่านต้องรับผิดชอบต้องดูแลต้องให้คำแนะนำนะครับเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นเพื่อสร้างความมุ่งมั่นแล้วก็มีความก้าวหน้าต่อไปในอนาคตนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็นราชินีถ้วยนะครับเป็นเรื่องของงานของการเงินที่ยังลงตัวอยู่ยังดีอยู่นะครับภาพรวมๆแล้วรายได้การงานดีการเงินดีปัจจัยภายนอกดีนะครับแต่ท่านอาจจะยังมีปัญหาที่ยังไม่ลงตัวในเรื่องของความรักนะครับกำลังรอคอยคนรักรอคอยความรักอยู่หรือไม่ก็อาจจะอยู่ห่างไกลกันในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็นสี่ถ้วยนะครับเรื่องของความเครียดความกังวลความไม่พอใจกับสิ่งที่รอคอยนะครับคือเรื่องของการรอคอยเกี่ยวกับความรักยังไม่ลงตัวนะครับต้องอดทนและใจเย็นๆนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงของการเดินทางการทำงานด้วยความมุ่งมั่นการเปลี่ยนแปลงการที่เราจะเดินไปข้างหน้าด้วยความขยันขันแข็ง สู้และท่านจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆได้นะครับการงานเดิมงานใหม่งานเก่ามีเข้ามาตลอดให้สะสางจัดการนะครับหรือไม่ก็อาจจะเรื่องของลูกหลานคนใต้บังคับบัญชาของท่านที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับภาพรวมแล้วงานยังดีการเงินยังดีแต่อาจยังต้องรอคอยเกี่ยวกับความรักคือความรักอาจจะอยู่ห่างไกลกันคนละที่บ้างอะไรบ้างประมาณนี้นะครับต้องอดทนสำหรับเรื่องของความรักใจเย็นๆนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคาร พี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้ชีวิตประสบความสำเร็จมากๆนะครับยิ่งใหญ่สมบูรณ์มีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ เข้ามาด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น The Sun The Sun คือดวงตะวันที่ส่องแสงมาแล้วนะครับพี่น้องชาววันอังคารสำหรับท่านที่เจอปัญหาเจออุปสรรคท่านจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้นะครับท่านจะก้าวพ้นจากปัญหาต่างๆมาสู่ความสำเร็จได้การงานจะดีขึ้นมากๆได้รับผิดชอบงานสำคัญสำคัญบริหารงานที่ดีขึ้นกว่าเดิมมีตำแหน่งมีหน้าที่ที่ดีขึ้นนะครับรวมทั้งมีชื่อเสียงมีบารมีเข้ามาค่อนข้างที่จะโดดเด่นเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับเส้นทางของการเงินก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามาไม่น้อยทีเดียวนะครับเงินคล่องนะครับช่วงนี้ความรักก็มีโอกาสที่จะสมหวังแต่บางคนก็อาจจะเจอคนรักที่อาจจะเอาแต่ใจตัวเองบ้างนะครับตามบรรดาของคนที่มีอำนาจบารมีนะครับก็จะเชื่อมั่นในตัวเองสูงไปนิดหนึ่งในช่วงเวลานี้นะครับท่านต้องใจเย็นๆในประเด็นของความรักนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็น1ไม้เท้านะครับเรื่องของโอกาสในการที่จะเริ่มต้นก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับสำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้คนที่รอคอยโอกาสการงานมีโอกาสจะได้เริ่มต้นงานนะครับไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวงานประจำการค้าขายการลงทุนธุรกิจใหม่ๆการตกลงทำสัญญากันก็เริ่มต้นได้ดีในวันนี้นะครับรวมทั้งคนที่กำลังรอคอยการเงินอยู่จะสมหวังด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็นเมจิเชียนนะครับเป็นดวงของคนที่มีความรู้ความสามารถมีความเป็นอัจฉริยะในตัวเองมากๆทีเดียวนะครับท่านพร้อมที่จะสร้างงานสร้างอาชีพใดๆก็มีความสำเร็จนะครับลงมือทำงานแล้วจะได้รับความสำเร็จมีชื่อเสียงมีคนยอมรับนับถือมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็ตามท่านถ่ายทอดได้ดีเยี่ยมเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักคิดเป็นนักปราชญ์เป็นคนที่มีความรู้แบบสุดๆไปเลยนะครับและก็สร้างงานได้โดดเด่นมั่นคงขึ้นมารายได้เยอะด้วยนะครับแต่ว่าอาจจะมีปัญหาที่รายจ่ายก็เยอะเหมือนกันนะครับความรักอาจจะอยู่คนละที่หรือไม่ก็คิดคนละอย่างมองคนละมุมนะครับก็ต้องใจเย็นๆปรับจูนก็หากันในเรื่องของความรักนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็น1เหรียญนะครับมีโชคลาภทางด้านการเงินเข้ามานะครับพี่น้องชาววันอังคารครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารวันนี้ดวงดีดวงเด่นดวงมั่นคงมากๆนะครับดวงของคนที่จะมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีอำนาจบารมี มีความสำเร็จได้นอกจากนี้ยังสามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้นะครับคนที่เจออุปสรรคเจอปัญหาจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ผ่านพ้นจากอุปสรรคได้มีงานมีเงินมีความสำเร็จมีชื่อเสียงมีคนรู้จักเยอะๆนอกจากนี้นะครับยังมีโชคลาภหมุนเข้ามาตลอดนะครับแต่ประเด็นความรักอาจจะเอาแต่ใจตัวเองอาจจะมองคนละอย่างหรือไม่ก็ยังอยู่ห่างไกลกันนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธ พี่น้องชาววันพุธมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววัน พุธนะครับวันนี้มีโอกาสที่จะได้จัดการปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาข้อตกลงที่ไม่ดีให้กลับมาดีขึ้นนะครับเรื่องของกรณีพิพาทบาดหมางทั้งหลายทั้งปวงจะได้รับการแก้ไขคนที่รอคอยความยุติธรรมท่านมีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น5ถ้วยนะครับวันนี้เรื่องของความรู้สึกอารมณ์กำลังรอคอยอยู่นะครับพี่น้องชาววันพุธครับยังไม่ได้ตามที่ท่านต้องการเท่าไหร่นักนะครับอาจจะมีบางอย่างบางสิ่งที่มันไม่เป็นตามเป้าหมายที่รอคอยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น justice เป็นเรื่องของกฎหมายเป็นเรื่องของนิติกรรมสัญญากรณีของการที่เราจะต้องแก้ไขจัดการเรื่องของสัญญาทั้งหลายทั้งปวงกรณีพิพาทบาดหมางความไม่เข้าใจความขัดแย้งวันนี้มีแนวโน้มที่จะได้รับการแก้ไขให้ดีขึ้นนะครับผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือดูแลในเรื่องของสัญญาในเรื่องของการทำเรื่องของนิติกรรมทั้งหลายทั้งปวงก็จะทำให้ท่านได้รับโอกาสที่ดีสิ่งที่ท่านรอคอยความยุติธรรมมีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็นอัศวินไม้เท้าเรื่องของการงานเติบโตขึ้นนะครับพี่น้องชาววันพุธครับคนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสดีๆในเรื่องของงานมีตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจบางคนก็จะมีการย้ายที่อยู่ที่ทำงานในช่วงนี้เพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับเป็นเด็กถือเหรียญนะครับวันนี้มีโชคลาภมาจากลูกหลานบริวารนะครับการเงินดีขึ้นนะครับมีความรู้สึกดีๆมีความพอใจมีความสุขด้วยนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังในเรื่องของคำว่าความยุติธรรมความถูกต้องการแก้ไขปัญหาต่างๆกรณีของสัญญากรณีของกฎหมายรวมทั้งกรณีของการไกล่เกลี่ยพิพาทบาดหมางซึ่งกันและกันนะครับจะมีทั ทิศทางที่ดีขึ้นการงานดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวนะครับวันนี้ความรักอาจจะยังต้องรอคอยหรือว่ายังไม่ได้เป็นไปตามที่ท่านปรารถนาเท่าไหร่นักนะครับวันนี้โชคลาภอยู่ที่การเงินที่มาจากลูกน้องลูกหลานบริวารจะเติมเต็มเข้ามาในส่วนนี้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี พี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับ ชาววัน พฤหัสบดีนะครับมีปัญหาต้องแก้แล้วดีมีความร่ำรวยมีความมั่นคงนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็นราชินีดาบนะครับเรื่องของปัญหาอุปสรรคต่างๆในวงจรชีวิตนะครับวันนี้ค่อนข้างที่จะเข้ามาเยอะเป็นพิเศษนะครับซึ่งท่านต้องแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถแล้วท่านจะผ่านพ้นได้นะครับโอกาสของท่านก็จะดีตามมานะครับทุกอย่างก็เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็น10ดาบนี่เป็นข้อที่ควรระวังสุขภาพนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีเป็นอย่างไร เป็นดวงของ จักรพรรดินีนะครับความมั่นคงความสมบูรณ์นะครับวันนี้การงานดีนะครับติดต่องานเจรจาตกลงธุรกิจต่างๆจะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับได้รับมอบหมายงานสำคัญสำคัญเข้ามาต่อรองเรื่องใดๆก็จะได้รับความสำเร็จนะครับการเงินดีเยี่ยมนะครับวันนี้จะได้รับเงินจำนวนมากๆด้วยความรักเข้าใจลงตัวซึ่งกันและกันด้วยนะครับมีความสมบูรณ์แบบมากๆนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็นสตริงนะครับวันนี้มีความเข้มแข็งนะครับสุภาพสตรี ชาววันพฤหัสบดีต้องรับบทบาทเข้ามาแก้ไขปัญหาจัดการปัญหาหรือไม่ก็คิดอะไรใหม่ทำอะไรใหม่แล้วได้ดีด้วยนะครับจะมีความเป็นผู้นำสูงมากเป็นพิเศษนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงเด่นมากๆนะครับในเรื่องของการงานการเงินความรักชีวิตลงตัวงานดีเงินดีทรัพย์สินรายได้มั่นคงความรักเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับแต่ยังมีปัญหาต้องจัดการต้องสะสางโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพนะครับขอให้ผ่านจุดนี้ไปแล้วท่านจะพบกับความสำเร็จนะครับนอกจากนี้วันนี้เป็นวันของสุภาพสตรีนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับเข้มแข็งมั่นคงจัดการปัญหาได้เป็นผู้นำได้ดีเยี่ยมนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์วันนี้กินดื่มท่องเที่ยวเปลี่ยนแปลงชีวิตดีขึ้นนะครับจะพบปะกับคนเยอะๆเข้ามารวมทั้งมีโอกาสที่จะพลิกชีวิตได้ดีมากๆมีความสำเร็จมีความมั่นคงต่อไปนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น9ถ้วยนะครับวันนี้กิจกรรมเพื่อความบันเทิงสนุกสนานค่อนข้างจะเยอะเป็นพิเศษนะครับสำหรับชาววันศุกร์นะครับได้พบเจอคนนั้นคนนี้หรือไม่เข้าร่วมกิจกรรมมีงานรื่นเริงงานสังสรรค์กันค่อนข้างที่จะเยอะเป็นพิเศษนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น4เหรียญนะครับเรื่องของการเงินวันนี้จะมีเงินหมุนเข้ามาให้ดูแลให้บริหารให้จัดการนะครับต้องระวังนะครับเรื่องของการใช้จ่ายอย่างไรจึงจะเกิดประโยชน์ดีที่สุดนะครับก็เป็นทิศทางแนวทางที่ท่านจะต้องจัดการด้วยความรอบคอบนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่3เป็นกงล้อของโชคลาภมหาศาลนะครับมีโอกาสดีที่ชาววันศุกร์จะพลิกชีวิตได้งานดีขึ้นนะครับสำหรับคนที่รอคอยงานไม่ว่างานส่วนตัวงานประจำงานฟรีแลนซ์นะครับดีเยี่ยมนะครับวันนี้มีความสำเร็จมีงานใหม่ๆเข้ามาตลอดรวมทั้งโอกาสดีๆของการเงินจะได้รับเงินเข้ามาเยอะทีเดียวนะครับพลิกชีวิตได้มีความมั่นคงในเรื่องของการงานและการเงินด้วยนะครับชีวิตจะเปลี่ยนไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับเป็น4ไม้เท้านะครับเรื่องของโอกาสดีมีเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางการงานโอกาสทางการเงินหรือไม่เรื่องของความรักนะครับชีวิตเริ่มต้นได้ดีวันนี้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับวันนี้มีเงินเข้ามาไม่น้อยทีเดียวนะครับพลิกชีวิตได้มีโอกาสที่จะได้พบกับความสำเร็จมั่นคงต่อไปงานเงินความรักนะครับมีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นเข้ามาด้วยแต่บางทีท่านอาจจะเข้าอยู่ในกิจกรรมเพื่อความสนุกสนานร่าเริงงานเลี้ยงงานแต่งอะไรเยอะแยะไปหมดในช่วงวันนี้นะครับก็ดูแลสุขภาพที่อาจจะเกิดขึ้นมาเพราะปัญหาของคนเยอะๆด้วยนะครับก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางในส่วนนี้แต่โอกาสต่างๆจะดีขึ้นนะครับโชคลาภกำลังจะหมุนเข้ามาสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับพี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับ ชาววันเสาร์นะครับวันนี้ชีวิตต้องดำเนินไปแบบช้าๆนิดหนึ่งนะครับอย่าเร่งรีบจนเกินไปนะครับระมัดระวังรอบคอบแล้วท่านจะพบโอกาสดีแก้ไขปัญหาได้ผ่านพ้นอุปสรรคได้มีความสำเร็จรอคอยอยู่ข้างหน้านะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น Devil นะครับ Devil สิ่งที่มาแรงมากในช่วงนี้สำหรับ Devil นะครับคือปัญหาอุปสรรคที่มากับงานมากับเงินมากับความรักมากับชีวิตทั่วๆไปนั่นแหละนะครับคืองานเยอะขึ้นแต่ว่าบางงานอาจจะมีปัญหาเงินก็จะเข้ามาหลายทางเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าอาจจะมีกรณีของการคดโกงกันด้วยก็เป็นไปได้นะครับเรื่องของความรักก็ต้องใจเย็นๆนะครับคิดจะรักใครต้องดูดีๆในช่วงนี้เพราะอาจจะเกิดกรณีรักสามเศร้าให้ปวดสมองด้วยความเครียดก็จะตามมานะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นปัญหาสุขภาพด้วยนี่เป็นส่วนที่ควรระวังนะครับรู้ทันรู้ให้ทั่วรู้รอบคอบแล้วท่านจะผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็น6ดาบการคลี่คลายปัญหานะครับยังมีช่วงเวลาที่ดีๆสำหรับชาววันเสาร์ที่เจออุปสรรคไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องสุขภาพนะครับท่านมีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้ชีวิตก็จะเดินหน้าต่อไปนะครับมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาสามารถจัดการปัญหาที่มีได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น2ถ้วยนะครับมีความสมหวังรออยู่ข้างหน้านะครับการติดต่อการเจรจาการตกลงใดๆก็จะเริ่มดีขึ้นชัดเจนเข้าใจซึ่งกันและกันรวมทั้งโอกาสของความรักก็จะเติมเต็มเข้ามาให้ท่านได้รับความสมหวังนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทาง แนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็นอัศวินเหรียญนะครับมีโอกาสที่จะได้เงินนะครับพี่น้องชาววันเสาร์เงินก้อนที่น่าพอใจจำนวนที่ดีนะครับก็จะได้รับเข้ามาในช่วงนี้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับดวงของคนที่ควรจะดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบระมัดระวังติดต่องานสร้างงานสร้างอาชีพเรื่องของการเงินก็ต้องระวังแม้ว่าท่านมีโอกาสที่จะมีงานมีเงินมีรายรับเข้ามาตลอดในช่วงนี้แต่ว่าก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะเจอปัญหาข้อผิดพลาดบางอย่างทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับวันนี้ความรักแบบต้องเรียนรู้พัฒนาแล้วท่านจะผ่านจากจุดนี้ไปนะครับค่อยๆแก้ค่อยๆดูค่อยๆทำแล้วท่านจะผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปสู่ความสำเร็จได้นะครับและโอกาสที่จะตามมาคือโชคลาภสิ่งดีๆที่จะหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตของพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไข เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID ไลน์ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 นะครับเอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขสำเร็จสมหวังมั่นคงรุ่งเรืองมีทรัพย์สินมีรายได้และมีความมั่นคงต่อไปนะครับรวมทั้งขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ